ครับผมบอยนะครับ นายศราวุธสุขสังวรณ์ครับ ปัจจุบันอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ เกิดวันที่ สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ผมจบการศึกษาจากแผนกวิชาการโรงแรมและการบริการครับ วิทยาลัยอาชีวศึกษาสุรินทร์ ปัจจุบันศึกษาอยู่คณะศิลปศาสตร์นะครับ สาขาการโรงแรม มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพนะครับ เข้าศึกษาโดยผลการเทียบโอนนะครับ ก็ ประสบการณ์นะครับ เคยฝึกงานที่โรงแรม Hyatt Regency Bangkok สุขุมวิทนะครับ ก็ฝึกในส่วนของแผนก การจัดเลี้ยงนะครับ หรือ Banquet ครับ ก็หน้าที่หลักเลยเราก็จะมีหน้าที่ในการจัดห้องประชุมเตรียมห้องประชุมสำหรับงานประชุมสัมมนางานเลี้ยงงานแต่งนะครับ หรือว่าเป็นงานอีเวนต์ต่างๆ งานอดิเรกและสิ่งที่ชอบทำตอนนี้นะครับ ก็คือการดูหนังอยู่ในห้องนะครับ เพราะหนึ่งเราไม่ต้องเสี่ยงออกไปเจอผู้คนให้ติดโรคนะครับ